น้ำเสร็จก็มาทำคลิปเลยนะ เมื่อกี้พี่นิดไป เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการสวดพระคาถาเงินล้าน มา แล้วก็จะเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ในช่อง YouTube ด้วยเนาะ ไปเรียนรู้อะไรมาก็จะเอามาแชร์ให้นะคะสำหรับใครที่กำลังฝึกสวดพระคาถาเงินล้านอยู่นะ อ่ะเล่า เล่าความเป็นจริงก่อนว่าทำไมมาสวดพระคาถาเงินล้านเนาะตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะหลักๆ คือเราอยากได้เงินล้าน นะเราอยากมีรายได้หลักล้านจากการขายสินค้าออนไลน์นะคะ ก็เคยค่ะเพื่อนๆเคยสวดแล้วประมาณ เก้าวันสวดในช่องช่องนี้นะเพื่อนๆไปเรียนรู้ได้นะดีจริงๆค่ะช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญค่ะนะ แบ่งปันฟรีค่ะเพื่อนๆไม่ได้เสียเงินอะไรเลยลองไปเรียนรู้ดูนะ วันนี้พี่ก็มาเรียนรู้เรื่องว่าสวดพระคาถาเงินล้านยังไงเธอจะเกิดผลลัพธ์นะคะของปาก <laughs> พอทาปากแล้วนะ สวดแล้วรวยนะสวดแล้วยังไงถึงจะมีการงานการเงินโชคลาภร่ำรวยขึ้น พี่นี่ก็เคยไปศึกษามาก่อนแหละถึงกล้าสวดเนาะ สวดกับช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญแล้วก็ตั้งใจขายของออนไลน์เนาะ ก็ทำให้เราขายได้ภายในเก้าวัน มีลูกค้าทักมาห้าคนปิดการขายได้สองคน <laughs> แต่ล่าสุดก่อนหน้านี้ สวดตอนวันไหน หลานชาย แฟนอ่ะเคยเอาเงินมาให้สามพัน นะคะ เคยมาช่วยเราแล้วก็ก็คือรู้สึกว่า เราเชื่อในเรื่องนี้นะเรื่องบุญ มันจะทับขานะว่าเฮ้ยโดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
มา
ไม่โดน
ครับ หอมแก้มหน่อยเนอะ ได้ไหมหอมแก้มหน่อย ได้ไหม ไม่หอมแก้ม หอมแก้มทีนึงจะได้มีกำลังใจรักนะ กลัวกลัวรีบ งานรีบแม่ไปถึง หนึ่งเลยค่ะการที่เราจะสวดพระคาถาเงินล้านนั้นเกิดผลลัพธ์ที่เรียนรู้มานะหนึ่ง ก่อนที่เราจะสวด ให้เราขอขมากรรมก่อนหรือ ให้เราขอขมากรรมพระรัตนตรัยก่อนเพื่อนๆมีแบบนี้ไหมคะ ไม่ว่าเราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ให้เราขอขมากรรมก่อน สมมติว่าเราลบหลู่ พระรัตนตรัยลบหลู่พระพุทธเจ้า อ่ะด้วยกายวาจาใจหรือทำผิดศีลใดๆทั้งสิ้น ก็สวดแล้วจะไม่เกิดผลลัพธ์ค่ะ นะสวดแล้วพอสวดขอขมากรรม ไม่ลบหลู่พระรัตนตรัยไม่ลบหลู่พระพุทธเจ้า ไม่ลบหลู่คาถาเงินล้านด้วยนะคะไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีกับพระคาถาเงินล้านเนาะ เพราะ หลวงพ่อท่านเคยสวดมาแล้ว มันก็เกิดปาฏิหาริย์กับหลวงพ่อได้ตั้งแต่เงินหมื่นได้เงินแสนมาได้เงินล้านมาในการทำบุญกฐินเนาะ แล้วหลวงพ่อก็ได้บอกให้ญาติโยมลูกศิษย์เอาไปสวด เพื่อจะได้แบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเนาะก็มีคนปฏิบัติตามกันมา แล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ลองสวดดูแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์เคล็ดลับคือหนึ่ง ไม่ลบหลู่ พระคาถาไม่ลบหลู่พระรัตนตรัยไม่ลบหลู่พระพุทธเจ้า หรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเชื่อในคำสอน ของพระพุทธเจ้าสวดแล้วก็จะเฮงชีวิตก็จะดีขึ้น และคุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านแน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือการ ทานบารมี หลวงพ่อท่านเมตตาได้สอนว่า ให้เคล็ดลับในการใส่บาตรนะคะใส่บาตรทำบุญทุกเช้าเพื่อมีทานบารมีค่ะ ให้กับตัวเราหรือได้บุญนั่นเองค่ะ หรือถ้าเราไม่สามารถที่จะไปทำบุญใส่บาตรตอนเช้าได้ ตามหลักที่ไปเรียนรู้กับหลวงตาม้ามานะ หลวงตาบอกว่าให้ไปทำบุญที่วัดก็ได้ หยดหยอดเท่าไหร่ก็แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน หรือในสมุดธรรมะที่ตัวพี่ อ่านเจอนะ เขา ในสมุดธรรมะเล่มนี้สอนว่า นะ ให้ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่ออ่านะ <laughs> หนึ่งค่ะ วิธีการทำบุญให้เกิดสำเร็จผลนะคะหนึ่งบุญเกิดจากการให้ทานสองบุญเกิดจากการรักษาศีลสามบุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ การสร้างความดีทุกการนั้นล้วนเป็นแหล่งของการเกิดผลบุญทั้งสิ้น แล้วก่อให้เกิดอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเรื่อง บุญอันเกิดจากการให้ทานพระภิกษุสงฆ์หรือให้ของแก่ใคร ไม่ว่าจะให้ของแก่พ่อแม่พี่น้องญาติมิตร แม้เอาข้าวนะ ให้หมากิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ขณะนั้นจะเกิดกระแสบุญเป็นแสงเรืองรองแผ่ออกจากตัวผู้ให้ทันที และเพียงไม่กี่วินาทีแสงนี้จะพุ่งหายขึ้นไปเบื้องบน แล้วสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้อยู่บนเทวดาโลกดังนั้น จึงขอเน้นย้ำหลักสำคัญที่ว่า ขณะของหลุดจากมือเมื่อใส่บาตร ถวายของพระสงฆ์หรือให้ของแก่ใครก็ตาม เราต้องอธิษฐานแผ่บุญทันที อย่ามัวไปรอแผ่บุญตอนสวดยะถาสัพพี เนื่องจากการแผ่ให้ตอนยะถาอย่างที่เคยปฏิบัติ กันมามันผิด เพราะกระแสบุญได้เลือนจางหายไปอยู่ในสวรรค์หมดแล้ว ต้องคิดแผ่บุญ ในทันทีทันใดว่าบุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเทวดาภูตผีปีศาจเปรตครุฑนาคยักษ์ที่สถิตอยู่ในสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้า หรือจงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ขึ้นอยู่กับเราว่าต้องการแก้ปัญหากัดกลุ่มในเรื่องใด หรือเวลาเราภาวนาภาวนาสวดมนต์อะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถแผ่ไปให้เช่น แผ่ให้กิจการงานเราอ่ะเช่นเราขายสินค้าอะไรอยู่ไม่ขายสบู่ขายครีมขายกันแดดนี้ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งขาย แล้วก็แผ่บุญไปว่าข้าพเจ้าขอแผ่บุญในการแบ่งปันทำความดีครั้งเนี้ยให้สบู่ทับทิมหน้าใสขอให้สบู่ทับทิมหน้าใสของข้าพเจ้าเฮงๆปังๆขายดิบขายดี ไม่พอขายด้วยเธออ่ะแล้วเราอยากได้ยอดเท่าไหร่เราก็เขียนอย่างนี้ค่ะ เนาะ นะวิธีเคล็ดลับ แล้วก็ให้เราสวดวิธีการสวดเนาะ อ่ะ ให้สวดด้วยใจแบบใช้น้ำเสียงที่แบบไพเราะนุ่มนวลไม่ค่อยสวดไป ไม่ต้องเร่งจนเกินไปในช่องมหัศจรรย์บำเพ็ญสอนแบบนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นต้องนั่งสมาธินะคะ แล้วมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งในในในคลิปนี้เนาะ ท่านบอกว่าท่านสวดก็ไม่รู้ว่ากี่เดือนเนาะทุกคน แล้วทีเนี้ยบวกกับบุญที่ทำบ่อยๆ แล้วก็ได้ไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้ากี่ใบก็ไม่รู้แหละนะคะ นี่แหละ คือบอกเลยว่าอย่างพี่สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยค่ะคาถาเงินล้านเนี่ยรวมกันเนี่ย เราเคยมีขอพรหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูนะ ด้วยความที่เราอยากได้เงิน เราเคยขอว่าขอให้เห็นเลขที่แบบมันมาแบบปาฏิหาริย์อะแล้วเราก็ไปเห็นเลขตัวหนึ่งเก้าเก้าเราก็เขียนใส่ในสมุดธรรมะไว้นะว่าเราจะไปซื้อหวยค่ะ แต่เราไม่ได้ซื้อเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะคะ สิ่งหนึ่งเลยค่ะ คือการถือศีลที่มันเกิดขึ้นกับเราค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หรือจักรวาลเนี่ย ท่านก็ทดสอบเราอยู่เหมือนกันแหละว่า อ่า วันนี้อยากเป็นคนดีใช่ไหม อยากมีชีวิตดีขึ้นใช่ไหม เราจะสวดต่อเนื่องได้ไหม ทุกวันทุกวัน เวลาไหนก็ได้ เช่นตื่นเช้ามาพี่จะสอนกฎแรงดูดเลยเนาะว่าให้เราเลิกคิดลบ ให้เราจิตอยู่เป็นบุญตลอดเวลาตลอดวัน แล้วก็ขยันตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำอยู่อย่างเต็มที่เนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ก็สวดพระคาถาเงินล้าน สวดแล้วให้เป็นจิตนิ่งๆนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิได้ยิ่งดีค่ะ มีพี่ไปอ่านเรียนรู้มาหลาย นะ ในเพจของหลวงพ่อที่มีแฟนคลับพระคาถาเงินล้านอะเนาะ อ่าก็มีสวดที่ร่ำรวยกันเยอะแยะนะแล้วก็ทำกิจการงานด้วยนะอ่าแล้วทีนี้ ส่วนมากก็จะมีแต่นักธุรกิจอะ แล้วทีนี้ หลวงพี่ท่านสอนว่าทำยังไงให้เทวดารัก ก็คือทำประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์ ไม่ลบหลู่ในสิ่งที่ ท่านเมตตาให้เรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อ่ะ เราไม่สวดเพราะว่าเราทำตามใคร แต่เราสวดเพราะว่าเราอยากสวดเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ ที่สำคัญ เราต้องมีสัจจะ สมมติว่า เราสวดแล้วเราชีวิตดีขึ้นน่ะ เราจะช่วยคนไหม ถ้าหากว่า เรา ได้ดีจากการสวดพระคาถาเงินล้าน อย่างพี่ก็มีสัจจะนะว่า ถ้าหากว่าเราสวดพระคาถาเงินล้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเคยได้อะไรมา เราอ่ะจะช่วยคน แต่เราก็มีโมเมนต์ที่เราไม่ได้พิมพ์สมุดธรรมะช่วยคนอะเนาะ ช่วยลูกค้าของเรานะ อ่ะเพราะว่าเรา ยังไม่รอดแล้วก็ไม่ได้วางแผนนะตอนนั้น อ่ะ ค่อนข้างว่าลืมนั่นแหละทุกคนทีนี้อ่ะ มันมีโมเมนต์แบบนี้ค่ะเพื่อนๆด้วยความที่ เคยตั้งใจเก็บเงินที่จะพิมพ์สมุดธรรมะนะ แต่ด้วยความกลัวที่แบบ แฟนหาคนเดียวอย่างนี้ค่ะ รายได้มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ เราก็พยายามจะเก็บไว้ทำมานู่นนี่เพื่อส่วนมากก็คือเลี้ยงลูก เก็บไว้ซื้อสินค้าออนไลน์มาไว้ใช้แล้วก็ขายนี่แหละค่ะ เราก็เลยไม่รู้จะให้อะไรเพื่อนๆนอกจากความรู้เนาะ ถ้าลองสวดดูค่ะสวดให้ได้สิบวัน แล้วตั้งใจเก็บเงินมากรับรองว่าเก็บเงินได้มากกว่าสิบหนึ่งพันบาทแน่นอนค่ะ ถ้าผู้ที่หวัง ที่จะนั่นจริงๆอยากจะให้มีเงินเก็บนะคะ หรือดีไม่ดีถ้าเพื่อนๆมีบุญ ทำก่อนหน้านี้ทำบุญมามากพอ พอสวดพระคาถาเงินล้านจะดึงเอาบุญเก่าค่ะที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตเนี่ยมาไว้กับปัจจุบัน เพื่อนๆทำบุญมาเยอะเพื่อนๆอาจจะมีมีแรงปาฏิหาริย์ที่มากกว่าพี่ก็ได้นะ อาจจะมี คนมาช่วยเพื่อนๆทันตาเห็นก็ได้อะสมมติว่าวันนี้เพื่อนๆทำกิจการอะไรอยู่ก็แล้วแต่แต่มัน เกิดสภาวะเงินขาดแคลนเงินไม่คล่องตัวหรือแม้กระทั่ง ธุรกิจมันไม่เหมือนเดิมอ่ะนะยุคสมัยนี้ใช่ไหมด้วยความที่อะไรก็แพงไปหมดใช่ไหม เพื่อนๆลองคิดแบบนี้ไม่ว่าจะถูกจะแพงอ่ะ เราก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เราก็ซื้อกินซื้อใช้ได้ทั้งนั้นแหละ หรือสิ่งที่เราทำก็แล้วแต่ อย่าไปคิดว่ามันแพงเลย คิดซะว่ามันเป็นตามสภาวะโลก เช่น อย่างน้อยมันแพงเราก็สามารถซื้อได้ จิตของคนรวยอ่ะ จะไม่มีบ่นเลยค่ะว่า อันนี้ถูกหรือแพงค่ะ จิตของผู้ที่จะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้อ่ะ ต่อให้แพงแค่ไหนก็ซื้อได้ค่ะ จิตของคนรวยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่พี่เรียนรู้กับครูบาอาจารย์พี่นะ ท่านสอนแบบนี้จริงๆค่ะ ท่านจะเขาจะไม่ให้ตีเลยค่ะว่า อันนี้ถูกหรือแพง ถ้าเราอยากกินเราก็เก็บเงินซื้ออย่างเงี้ยค่ะ เรามีเงินอยู่เต็มบัญชี สมมติว่าเพื่อนๆอาจจะรวยกว่านี้เนาะ <coughs> สมมติว่าพี่ๆเพื่อนๆอ่ะ คนที่มาติดตามเนี่ย อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินเนาะ ถ้าไม่มีก็กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันเนาะ เผื่อช่วยคนที่เขามีปัญหาการเงิน เผื่อเขาสวดแล้วได้งาน ได้งานได้เงินเยอะขึ้น แค่นี้แหละความภูมิใจค่ะ นะ ธุรกิจดีขึ้น สวดหนึ่งเดือนแล้วเกิดปาฏิหาริย์ มีนักธุรกิจมาร่วมลงทุนอย่างเงี้ย มันก็คือแบบความภาคภูมิใจที่ได้มาแชร์ว่าสวดสี่คาถาเงินล้าน คุณอาจจะมีนักธุรกิจ มีเทวดาส่งมาให้มาร่วมธุรกิจกับคุณก็ได้นะ อธิษฐานจิตขอเจอแต่คนดีมีบุญ คนจริงใจ คนที่ไม่ดีไม่ต้องเอามา เชื่อเถอะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ส่ง คนที่ไม่ใช่เทวดามาให้เราหรอก ถ้ามันไม่ใช่ท่านจะผลักออกให้เรา ทุกคน แล้วทีนี้ค่ะ ถ้าหากว่าได้ผลลัพธ์ในการสวดพระคาถาเงินล้านค่ะ ไม่เกินกว่าสิบวันนี้ค่ะ เอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ตัดสินใจมาสักทีค่ะ <laughs> เจอโอกาสแล้วให้รีบทำค่ะ พี่นิดก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากเนาะ โดยเฉพาะ dealer สามสิบคนเนาะ เพื่อนๆลองเปิดใจมานะ อ่ะ เราให้ด้วยใจบริสุทธิ์แหละ แต่เราอ่ะอยากจะช่วยคนให้มีรายได้ไปกับเรา พี่ขายสบู่ล้างหน้าเนาะ ชื่อว่าสบู่ทับทิมหน้าใส เอาหน้า เอาหน้าสดก่อนนอนมาให้ดูเลยนะ นะ ผิวอยู่กับไฟทั้งวันเลย อ่ะ ผิวจะแบบนั่นหน่อยนะ กลัวเพื่อนๆไม่เชื่อนะ